คุณผู้ชมคะเมื่อนึกถึงงานศิลปะนิทรรศการการจัดแสดงต่างๆส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปแต่พิพิธภัณฑ์ที่เม็กซิโกซิตี้ตอนนี้ได้อนุญาตให้นำน้องหมาเข้าไปดูการแสดงภาพวาดได้ด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะทามาโยในเม็กซิโกซิตี้จัดงานแสดงศิลปะร่วมสมัยเปิดให้เจ้าของและหมาเข้าไปเยี่ยมชมพร้อมๆกันได้ค่ะ เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ระบุว่าการจัดแสดงในครั้งนี้เป็นงานศิลปะ ที่ออกแบบมาเพื่อให้หมาเข้าไปใช้พื้นที่ได้พร้อมๆกับเจ้าของ เจ้าของของน้องหมาบางคนบอกว่าชอบที่นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปพิพิธภัณฑ์ได้เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าพื้นที่ไหนเอาหมาเข้าไปด้วยไม่ได้ก็จะตัดสินใจว่าจะไม่ไป ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เปิดพื้นที่ให้กับเจ้าของและสัตว์เลี้ยงได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ